ตอนนี้กำลัง ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เหยียบ ไฟแดงใช่ไหม ไม่ทันละ ตรงนี้ก็จะมีตึกสวยๆเยอะแยะ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนที่จะไปบาตู เฟอริงกี้ที่ปีนัง จะเห็นตึกสวยๆ เดี๋ยวนี้แถวนี้ก็จะเจริญมากยิ่งขึ้น เป็นสถานที่ที่ชาวต่างชาติชอบมา พักผ่อน บางคนก็มาซื้อคอนโดทิ้งไว้เลย มันจะเห็นวิวทะเล อันนี้ก็กำลังจะขึ้น เขา อันนี้เป็นถนนรอบเกาะ เมืองปีนัง ก็จะมีรถมากมาย มีจักรยานนะ มาขี่ขึ้นเขา Double T ตรงนี้ก็จะไปทางไป SK ประมาณ9 กิโล รถอะป้าจอดแล้วค่ะจอดแล้วจอดที่ป้าทำมือ ก็มาแวะหาดทรายข้างทางแถวประตูเฟอร์เรงกี้ ก็จะเห็นเป็น หาดทราย สวยๆนะ หาดทรายเขาสวยมากเลย เดี๋ยวจะลงไปให้ดูนะ มีคนแวะมาเที่ยว สามคน สามหนุ่มสามมุมก็ลงไปเที่ยวแล้ว หาดทรายเขาสุดๆเลย ดูดิ ไม่มีสิ่งสกปรกอะไรเลย สะอาดมากๆอ่ะ นี่ขนาดข้างทางเนาะ ดูดิ สวยมาก ค่อนข้างจะร่มรื่นนะปีนัง
เอากระเป๋า
เป็นไงโบ๊ท
อ่ะ สวยแต่เล็ก
สวย
ไปนิด
เป็นไงขับรถในปีนัง ขับมอไซค์ในปีนัง
อ่ะ รถโอเคอ่ะมันรถเยอะหน่อยแต่ว่าก็
แต่พอออกนอกเมืองก็ไม่ค่อยมีรถนะ
รถมันไปเรื่อยๆมันจริงๆมันไม่ค่อยมีรถแล้วแหละแต่แค่ว่ามันถนนมันจะคดเคี้ยวหน่อย
อืม อืม
ว่าขับยากนิดนึง
เป็นไงบูม หาดทรายเขาเป็นไงลูก
หาดทรายเหรอ ก็ ดูละเอียดดีแต่ว่ามัน
สะอาดนะ
สะอาดไหมสะอาดเหรอ
สะอาดมากเลยอะ
แต่ไม่ค่อยแต่
แถวนี้เขาเรียกประตูเฟอริงกี้ใช่ไหม
อันนี้ตอนนี้เรียกเป็นประตูเฟอริงกี้ครับ
อืม
แต่ว่าหาดเขาก็แข็งแข็งไปหน่อย
หาดทราย
คือถ้าเทียบกับที่สงขลามันก็
เขาเรียกว่าแน่น ไม่ใช่ว่า
แน่น มันแน่นเนี่ยก็คือแบบมันไม่เหมือนหาดทรายแบบ
ไม่
ทรายมันแน่น
ที่สงขลาเนี่ยมันนิ่มๆ
ทรายมันแน่นไง
แต่เส้นทาง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูชายหาดอีกฝั่งหนึ่ง ก็มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ หาดทรายเขา สะอาด เนื้อทรายก็แน่น ก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะเลย ตอนนี้ก็มาที่ หาดทรายอีกฟากหนึ่ง ก็มีคนมาเที่ยวเยอะเลย มีคนหลากหลายมาเที่ยว ส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าลูก เพราะว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ค่อยจะรู้อะเนาะ
นักท่องเที่ยวไปอยู่ที่
เพราะว่าตรงนี้
นักท่องเที่ยวจะไปอยู่ตรงนู้นแบบ อีกหาดหนึ่งอ่ะหาดนี้มันเล็กเกิน นักท่องเที่ยวไม่ได้ฝั่ง
ก็สวยอยู่ มาเที่ยวปีนัง ตอนนี้แซงหน้าเราไปแล้ว มูนไลท์เบย์ ตอนนี้ก็กำลังจะมาเติมน้ำมัน น้ำมันที่นี่นี่คือเราต้องเติมเอง
น้ำมัน2 เหรียญ 16 บาทกว่า 16 บาท
น้ำมัน2 เหรียญ16 บาทกว่า อันนี้คือเติมน้ำมันมาเลยนะ เฮียผิงกำลังเติมที่นี่จะ เติมน้ำมันต้องเติมเอง แต่ถ้าเติมไม่เป็นก็สามารถไปเรียกเจ้าหน้าที่ได้
เติม 3 ริงกิต เติม3 ริงกิต20 กว่าบาทเต็มถัง
เติม3 ริงกิต ก็ตกประมาณ 20 กว่าบาท
เหลือครึ่งถังเติม 3 ริงกิตเต็มถัง
เต็มถัง
ไม่แต่มีอยู่ครึ่งถังแล้วไง
แต่อ๋อมีอยู่ครึ่งถังแล้ว
เติมไป23 บาท
นี่เติมเรียบร้อยละ